อาชีพตัดแต่งขนสุนัขเป็นหนึ่งในหลักสูตรอาชีพที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร เปิดสอนให้แก่ผู้เรียนจนประสบความสำเร็จ จนมีกิจการเป็นของตนเองได้ค่ะ
จุฑามาศอินทบุตร นักศึกษาโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ซึ่งเธอได้เลือกเรียนหลักสูตรตัดแต่งขนสุนัข บอกว่าสุนัขและแมวที่ตนเองรัก เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากไปเรียนตัดแต่งขนสุนัข และตนเองจะสร้างทักษะอาชีพในด้านนี้ ซึ่งความรู้ที่ได้รับนั้นทำให้มั่นใจว่าสามารถเปิดร้านของตัวเองได้
ค่าเรียนที่ถูกใจเหมาะสมกับเศรษฐกิจยุคนี้สามารถพัฒนาตัวเองได้ อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะมาเรียนที่นี่ มีใบประกาศนียบัตรจบ สามารถสมัครงานแล้วก็เปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวได้ค่ะ
ผู้ที่สนใจอยากเรียนอาชีพตัดแต่งขนสุนัข สามารถสมัครผ่าน www.bmatraining.ac.th หรือโทร 02 247 9496